สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรวจะพาทำมันหนึบหรือว่ามันเชื่อมตากแห้ง เหนียวนุ่มหนึบหวานกำลังดีสีสวยแบบนี้เลยค่ะ อร่อยสุดๆเลยนะคะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาเตรียมในส่วนของตัวมันก่อนนะคะ วันนี้แพรวใช้ มันสีส้มแครอทนะคะ ข้างในจะเป็นสี เหลืองส้มแบบนี้ค่ะ เลือกหัวกำลังดีไม่ต้องใหญ่มาก ไม่เล็กไม่ใหญ่มากค่ะ เตรียมชามใส่น้ำเปล่าลงไป ตามด้วยเกลือค่ะ คนให้เกลือละลายดีค่ะ เราจะเตรียมน้ำเกลือไว้แช่มันของเรานะคะ เพื่อเป็นการกำจัดยางของมันออกให้หมดให้เกลี้ยงดีก่อนค่ะ พอเกลือละลายดีแล้ว นำมันของเรามาปอกเปลือก ออกให้หมดให้เกลี้ยงดีเลยค่ะ พอเราปอกเปลือกออกหมดเกลี้ยงดีแล้ว ก็ให้รีบนำไปแช่ในน้ำเกลือที่เราเตรียมไว้นะคะ พอเราปอกเปลือกมันของเรา สะอาดหมดเกลี้ยงดีแล้ว ให้แช่ต่อในน้ำเกลืออีกสัก10 นาทีนะคะ ให้น้ำเกลือกัดยางของมันออกให้หมดให้เกลี้ยงดีก่อนค่ะ พอเราแช่มันของเราในน้ำเกลือครบเวลา10 นาทีได้แล้วนะคะ ให้นำมาล้างน้ำทำความสะอาดออกให้หมดให้เกลี้ยงดีเลยค่ะ พอเราล้างสะอาดเสร็จเรียบร้อยก็เทใส่ตะแกรงพักสะเด็ดน้ำไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปเชื่อมกันค่ะ จากนั้นให้เรานำมันที่เราล้างพักสะเด็ดน้ำไว้มาเรียงใส่หม้อให้เต็มดีแบบนี้นะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็เกลือตัดหวานนิดหน่อยค่ะ ตามด้วย น้ำเปล่าค่ะ เปิดเตาแล้วก็ เชื่อมต่ออีกประมาณ 30-40 นาที หรือจนกว่ามันของเราจะเข้าเนื้อเหนียวหนึบได้ที่ดีเลยนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดจะเห็นว่ามีฟองขึ้นมาเต็มเลยนะคะ ให้เราค่อยๆช้อนฟองออกให้หมดให้เกลี้ยงดีเลยค่ะ ระหว่างที่เราเชื่อม ถ้าเกิดมีฟองขึ้นมาก็สามารถช้อนฟองออกได้ตลอดเรื่อยๆเลยนะคะ ฟองก็คือยางของมันค่ะ ช้อนฟองออกแล้วก็เชื่อมต่อให้เข้าเนื้อกันดีเลยนะคะ พอเราเชื่อมมันของเรามาครบเวลา 30 นาทีได้แล้วนะคะ น้ำเริ่มงวด มันก็เข้าเนื้อกันดีแล้วค่ะ ใครไม่แน่ใจไม่มั่นใจก็ตักขึ้นมาชิมดูก็ได้ค่ะว่าหวานเข้าเนื้อกันดีหรือยัง ถ้าเกิดเข้าเนื้อกันดีแล้ว ได้ที่ดีแล้วก็ปิดเตา พักไว้ให้อุ่นสักหน่อยก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยนำไปเรียงใส่ถาดใส่กระด้ง เตรียมตากกันต่อเลยค่ะ ให้เราเตรียมถาด เตรียมกระด้ง เตรียมอะไรก็ได้ที่แต่ละคนมีนะคะ วันนี้แพรใช้กระด้งค่ะ นำมันเชื่อมของเรามาวางเรียงใส่ลงไป พอเรานำมันที่เชื่อมเรียงใส่กระด้งเต็มดีแล้ว ให้ใช้ผ้าขาวบางคลุมไว้นะคะ กันฝุ่นกันแมลงค่ะ หาตัวหนีบหนีบไว้จะได้ไม่ปลิวหายนะคะ แล้วตากแดดต่ออีก1วันค่ะ น้ำเชื่อมที่เหลืออย่าเพิ่งเททิ้งนะคะ ให้เก็บไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะนำมาเชื่อมพรุ่งนี้อีกรอบนึงค่ะ เพิ่มความเหนียวหนึบ เพิ่มความมันวาวให้มันหนึบของเราจะได้อร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ พอเราตากมันของเราครบ1วันแล้วค่ะ ให้เราเตรียมกล่องเตรียมกระปุกค่ะ นำมันที่เราตาก ได้1วันแล้ว หมดแดดแล้วนะคะ นำมาเรียงใส่ลงไป เพื่อที่จะนำไปแช่ตู้เย็นไว้ค่ะ มันของเราจะได้ไม่ เสียไม่ขึ้นรานะคะ นำไปแช่ตู้เย็นไว้ พรุ่งนี้เราค่อยมาเชื่อมอีกรอบหนึ่งนะคะ พอเราแช่มันของเรา ในตู้เย็น มา1คืนแล้วนะคะ พอตื่นเช้ามาให้ ตั้งน้ำเชื่อมเปิดเตาไฟอ่อน แล้วก็นำมัน ที่เราใส่กล่องแช่ตู้เย็นไว้ ใส่ลงไปค่ะ ระหว่างที่เราเชื่อม ให้เราทำช่อง เว้นว่างไว้หน่อยนึงค่ะ แล้วก็มันตักน้ำเชื่อม ไปราดบน ตัวมันที่ไม่โดนน้ำเชื่อมนะคะ มันของเราจะได้โดนน้ำเชื่อมได้ทั่วถึงกัน
แล้วให้เราเชื่อมต่อด้วยไฟอ่อนต่อไปอีกประมาณ 15-20 นาที
จะได้ หวานฉ่ำเหนียวหนึบมันวาวสวยดีทุกหัวเลยนะคะ มันทำแบบนี้ตลอดเรื่อยๆค่ะ พอเราเชื่อมมันรอบสองมาครบเวลา 15 นาทีได้แล้วนะคะ น้ำเชื่อมงวดลงมีความเหนียวข้นขึ้นแล้วค่ะ จะเห็นได้ว่ามันมีความมันวาวสวยงามมากกว่าที่เราเชื่อมรอบแรกนะคะ ให้เราปิดเตาค่ะ เตรียมถาดเตรียมกระด้งเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็นำมันที่เราเชื่อมรอบสองเมื่อกี้ มาวางเรียงใส่ลงไปค่ะ พอเราเรียงมันที่เราเชื่อมรอบสองเต็มกระด้งดีแบบนี้แล้ว ให้เราตากต่ออีก 2-3 วัน หรือจนกว่ามันของเราจะแห้งเหนียวหนึบได้ที่ตามที่ต้องการดีเลยนะคะ ส่วนใครชอบแห้งมากแห้งน้อยก็แล้วแต่ตามชอบเลยค่ะพอเราตากมันหนึบของเรามาเป็นเวลา 3 วันได้แล้วนะคะ มันของเราก็แห้งได้ที่ดีแบบนี้แหละค่ะ ส่วนใครจะเอาแห้งมากแห้งน้อยก็แล้วแต่ตามชอบเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อมันหนึบของเรากันค่ะ เหนียวหนึบแบบนี้เลยนะคะ หนึบมาก หวานกำลังดี อร่อยสุดๆเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ถ้าเกิดใครไม่ใช้มันไทย มีมันม่วงญี่ปุ่นแท้ๆเลยก็นำมาทำได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องเชื่อมก่อนเหมือนมันไทยค่ะ เพราะว่ามันหวานญี่ปุ่นจะมีความหวานในตัวอยู่แล้ว มันไทยจะหวานน้อยกว่า แพรวเลยนำไปเชื่อมก่อน2รอบแล้วค่อยตากให้แห้ง จะได้เหนียวหนึบอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ ใครชอบมันไทยหรือมันญี่ปุ่นก็เลือกเอาตามชอบได้เลยค่ะ ลองไปทำดูค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ